คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดยเฟรนแชมพูแชมพูลดอาการผมร่วง ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ
ตอนนี้อาจารย์ธีร์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับอาจารย์ธีร์
สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ครับผม ชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยครับอาจารย์ธีร์ครูบากีใหญ่นะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอแบบ
ครับ
เกริ่นก่อนว่า
ได้
วิชาเนี่ยมันเป็นมาอย่างไง
อืม
ขอเล่าก่อนเพราะว่าผมก็ ไม่สันทัดวิชานี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับเรื่องของเรื่องคือเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นและก็กำลังเกิดอยู่นะตอนนี้นะคุณต้า
ปัจจุบันนี้เหรอ
ปัจจุบันนี้แหละมันกำลังอยู่ปัจจุบันนี่แหละและผมก็เล่าในขณะที่เรื่องมันก็กำลังเกิดในปัจจุบันนี่แหละ
เออ ครับ
ครับก็แบบสดๆเลยเพิ่งได้เรื่องมาสดๆเลยก็พยายามเรียบเรียงให้เอามาให้ฟังกันในวันนี้นะครับ
อืม ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมเล่าก่อนไอ้วิชาครูบากีใหญ่เนี่ยมันเป็น วิชาไสยศาสตร์มนต์ดำขั้นสุดเลยครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับมันเป็นวิชาเก่าแก่ของภาคอีสาน
อืม
แล้วมันก็สูญหายไปนานแล้วครับแล้วมันมีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับ
จากฝั่งลาวจากฝั่งเขมรพวกนี้แต่วิชานี้นะครับมันเรียนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
แต่ถ้าว่าผู้หญิงคนใดก็ได้เรียนวิชานี้ไปแล้วนะต่อให้ขี้เหร่ยังไงก็แล้วแต่ครับมันจะมีผู้ชายเนี่ยเข้ามาหาเธอตลอดเลย
เออ
ถ้าชายคนไหนที่โดนคาถานี้เข้าไปนะครับ หลงหัวปักหัวปามกับคุณตา
ครับ
แม้กระทั่งผู้หญิงที่มีอายุ60ปีเนี่ยก็จะมีผู้ชายหนุ่มๆเนี่ยมันแวะเวียนเข้ามาหาตลอดครับ
เออ
ไอ้สาเหตุที่ว่ากีใหญ่เนี่ย มันก็เป็นไปตามชื่อเรื่องเลยครับก็คือเขาว่ากันว่า มันมีขนาดใหญ่ กว่าหนึ่งฝ่ามือคุณตา
ครับ
บางครั้งก็ใหญ่กว่านั้นอีกส่วนวิชาเนี้ยมันจะอยู่กับผู้หญิงที่ชอบจับผู้ชายครับ
อืม
และก็อยากให้ผู้ชายเลี้ยง แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าใครอยากจะเรียนวิชานี้นะครับก็คือวิชาครูบากีใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครกล้าสืบทอดวิชานี้
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วสุดท้ายคนที่เรียนวิชานี้จะกลายเป็นปอบครับ
อืม
มันทำให้วิชานี้มันค่อยๆหายและก็สาบสูญไปเรื่อยๆ
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันเนี้ยจนวันเนี้ยซึ่งผมก็ได้ เฮ้ยวิชานี้มันกลับมาอีกแล้ว ครับผมก็เนี่ยหัวใจหลักของวิชานี้มันคือการยั่วยวนเพศตรงข้ามให้มารัก
อืม ครับ
ครับ สำหรับวิธีการใช้คาถานี้นะครับคนที่ใช้เนี่ยเขาจะมีบทสวด
อืม
แล้วหลังจากสวดจบครับเขาจะเอามือของเขาเนี่ยตบเข้าไปที่ของลับของตัวเอง3 ครั้งครับผู้ชายที่โดนคาถาเนี่ย
อืม
จะมาสยบแทบเท้าเลยก็ว่าได้ ทีเนี้ยเมื่อวิชาเนี้ยมันมีวิธีการใช้ครับมันก็มีข้อห้าม ของคนที่ฝึกวิชานี้เช่นกันมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปอบ นะครับ ทีเนี้ยข้อห้ามโดยทั่วไปนะครับ ห้ามกินของในงานศพครับ
อา
ห้ามลอดใต้ราวตากผ้าครับห้ามกินของเซ่นไหว้ครับ ซึ่งเป็นข้อห้ามทั่วไปครับแต่ข้อห้ามที่สำคัญของวิชานี้เลยคือหนึ่ง ห้ามกินผักใบเขียวในป่า
ครับ
ในวันแรมขึ้น3 ค่ำ ข้อ2ห้ามกินมะพร้าว ในวันแรมขึ้น7 ค่ำ ข้อ3ห้ามกินน้ำเต้า ในวันแรมขึ้น9 ค่ำ
อืม
ข้อ4ห้ามกินเผือก ในวันแรมขึ้น12 ค่ำครับ ต้องยึดถือไปตลอดชีวิตนะครับ
โอ้โฮ รายละเอียดเยอะมาก
เมื่อข้อห้ามมันเยอะครับ
ครับ
ถ้าปฏิบัติไม่ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นปอบครับ ทีนี้วิธีแก้นะครับหรือวิธีขับไล่ ของคนเล่นวิชาครูบากีใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาจะใช้อวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์ชนิดหนึ่งมาทำพิธีครับนั่นก็คือหมาดำโดยที่คนทำพิธีเนี่ย
อืม
เขาจะขับไล่เนี่ยเขาจะไปปลิดชีพไอ้หมาดำตัวนี้ก่อนและเอาอวัยวะสืบพันธุ์ของมันเนี่ยเอาไปให้คนที่เล่นวิชากีใหญ่นี่กิน
ครับ
หรือคนที่ถูกปอบของคนที่ใช้วิชาครูบากีใหญ่นี่สิงอยู่ในร่าง กินครับ แล้วหลังจากนั้นคนที่ทำหรือคนที่เสกปอบเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้และเขาก็จะหนีไป นั่นแสดงว่าคนที่เรียนวิชาเนี้ย นอกจากตัวเองจะเป็นปอบแล้วยังสามารถเสกปอบไปสิงใครก็ได้
อืม
เนี่ยนี่คือมันเป็นที่มาของสาเหตุที่ทำไมถึงมีคนตาย คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยมันไปคล้ายคลึงกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง และหมู่บ้านเนี้ย บังเอิญว่าเขาเป็นชุมชนคริสต์ครับคุณตา
อืมครับ
ซึ่งเป็นชุมชนคริสต์ส่วนใหญ่แล้วที่เนี่ยเขาเคร่งศาสนามากเขาจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระ
ครับ
มันต้องเป็นเรื่องทางการแพทย์ แต่ทีเนี้ยมันมีชาวบ้านที่อยู่รอบๆที่เขาไม่ได้นับถือคริสต์ เขาบอกว่า คนที่มันตายไปตั้ง12ศพเหมือนใบไม้ร่วงเนี่ยมันผิดปกติแหละเพราะลักษณะการตายทุกรายเนี่ย มันไปแบบไม่ลามันเป็นคนที่แบบไหลตายไปเลยคุณตา
ครับ
ครับ หมู่บ้านเนี้ยเขาก็จะมีโบสถ์เก่าๆเป็นโบสถ์เก่าๆประมาณ2หลังนี่แหละอยู่กลางหมู่บ้านแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเขาก็ศรัทธาในเรื่องของ พระเจ้าทีเนี้ยเขาก็พยายามแบบ กดข่าวเอาไว้เขาก็จะไม่พูด กดข่าวเอาไว้ว่าเรื่องมันไม่เกิดขึ้นแต่ด้วยส่วนตัวที่ผมเนี่ยพอผมไปนั่งเสร็จปุ๊บผมก็เห็นว่าเฮ้ย2 วันไปแล้ว อีก2 วันไปแล้ว แค่3 สัปดาห์เนี่ยมันยังไม่ถึงเดือนมันไป12 รายแล้ว
เออ
มันเป็นเรื่องแปลกครับ พอเป็นเรื่องแปลกเสร็จปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านที่ เริ่มมีความคิดเห็นเป็นสอง
ครับ
เขาเรียกว่าสองทางอีกคนหนึ่งคือเชื่ออีกคนหนึ่งคือไม่เชื่อคนที่เชื่อเนี่ย เขาเริ่มสั่นคลอนในศรัทธานะครับ ก็คือตอนนี้เริ่มแบบมีความย้อนแย้งในใจแล้ว ว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อกับสิ่งที่ตัวเองเห็นอยู่เนี่ย มันจริงหรือเปล่า
เออ
ซึ่งการตายทั้ง12รายนะครับมันกระชั้นชิดกันเกินนะครับคือทางการแพทย์แล้วเนี่ย มันก็เหมือนคนหลับไปนี่แหละ
ครับ
แต่ในคนที่เขาเชื่อแบบเขาไม่ได้นับถือคริสต์เขาบอกว่าการตายแบบเนี้ย มันถูกปอบกิน
อืม
ครับ คือสภาพของเขาและทีเนี้ยกลุ่มชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาก็ประเมินจากลักษณะการตายนี่แหละเขาก็สรุปว่า มันไม่ใช่ปอบแบบเดิมๆที่เรารู้จักแล้วแต่มันเป็นการ
ครับ
ดูดเอาพลังวิญญาณนะครับพี่ตา
เออ
เหมือนชาวบ้านเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ย ชาวบ้านที่สงสัยเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มกันและเขาก็เล็งเป้าครับไปยังผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น
อืม
ซึ่งเธอเนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า60ปี แต่รูปลักษณ์ภายนอกของเธอนี่สวยมากเลยครับ อายุราวๆประมาณสัก40เศษๆได้เลยซึ่งมันผิดธรรมชาติแต่คุณตา
ครับ
คือในวัยขนาดเนี้ยมันต้องมีริ้วรอยใช่ไหมครับแต่เธอเนี่ยผิวพรรณมันเต่งตึงอ่ะ
อืม
ใบหน้ามันอ่อนเยาว์เหมือนคนถูกแช่แข็งไปเลย
ครับ
ผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง เหมือนผมเคยเห็นแกเนี่ยคนนี้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่บ้านแกเนี่ยแกไม่ทำอาชีพอะไรเลยนะครับแกมีลูกติดอยู่4คน
อืม
แล้วแกก็จะมี หลานๆที่อยู่ในบ้านเนี้ยอีกประมาณ 7-8 คนรวมๆแล้ว10กว่าชีวิตอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
เออ
ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกครับเพราะว่าแกไม่ทำงานอะไรแต่ แกสามารถมีเงินมีทองอยู่ได้ตรงนั้นเลย
เออ
ขณะที่ ชาวคริสต์เนี่ยเขากำลังยึดมั่น <coughs> ในศรัทธาของเขาอยู่ครับทางการแพทย์เนี่ยแหละและเขาก็ยังเชื่อว่ามันเป็นการตายโดยธรรมชาติชาวบ้านกลุ่มที่เขาอยู่รอบนอกเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
ครับ
เขาก็เริ่มมีการพูดคุยว่า มันเกิดอะไรขึ้นแกนนำ คนหนึ่งครับชื่อตาบุญ แกก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่ปอบที่มันกินเครื่องในนะทุกคน
อืม
คือ12ศพที่เสียชีวิตไปเนี่ยผิวพรรณเนี่ยมันยังดูเหมือนปกติอยู่เลย
ครับ
แต่มันเหมือนแบบคนมันถูก ดูดเอาพลังวิญญาณออกไปนะครับ แล้วคนที่ดูดเอาไปเนี่ยเพื่อเอาวิญญาณเนี่ยไปให้ตัวเองอยู่รอด ในความเห็นเนี่ยมันทำให้ความเชื่อแบบเดิมๆเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนครับ
ครับ
พวกเขาก็ ไปมองหาคนที่มีอาการแบบ ไม่ได้หิวของนะคือปกติคนที่ มีลักษณะจะเป็นปอบเนี่ยเขาจะกินอาหารแบบดิบๆสุกๆครับ แต่ชาวบ้านเขาไม่ได้มองพวกนั้นเขาไปมองหาคนที่ เหมือนว่าได้รับสิ่งนี้เข้าไปแล้ว ร่างกายเขามันสดชื่นขึ้นครับคุณตา
อืม
เนี่ยครับ ความสงสัยเนี่ย มันเลยเชื่อมโยงไปยังบ้านของผู้หญิงคนนั้นครับ
ครับ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ ชาวบ้านเนี่ยรู้จักกันดี ในฐานะที่ เขาจะเรียกแกว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมแก่ การที่ผู้หญิงคนนี้ฮะ แกไม่ได้นับถือคริสต์ครับแกเป็นคนนอกมันก็เลยง่ายที่ชาวบ้านเนี่ย
ครับ
จะเกิดความระแวงใส่แกครับ แต่ความสงสัยเนี่ยนะครับ มันเกิดจาก สามีของแกครับ ซึ่งสามีของแกเนี่ยเป็นชายหนุ่มอายุราวๆ40 กว่าๆแล้วเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างครับพี่ตา
อืม ครับ
ชายคนนี้ แกจะไปนั่ง กินเหล้าและก็ซื้อเบียร์อยู่ที่ ร้านค้าประจำหมู่บ้าน ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ย เขาเป็นเพื่อนกับผมครับ
อืม
แล้วแกเจ้าของร้านเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งที่ ช่างคนนี้แกชื่อว่าช่างชัยเวลาช่างชัยแกมาเนี่ยแกจะมาประมาณสักหัวค่ำ 5-6 โมงเย็น แกก็จะมานั่งคุยธรรมดาสั่งเบียร์สั่งเหล้ามากิน จังหวะที่ประมาณสักใกล้ๆจะ1 ทุ่ม ช่างชัยอ่ะแกจะยกซดยกซดยกซดแบบเหมือนรีบนะครับ
ครับ
จนเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเอ้าจะรีบไปไหนช่าง เอ้ยป๋าเดี๋ยวผมต้องรีบกินก่อน เดี๋ยวเมียมันโทรมาตาม
เออ
ถ้าเกิดเลย1 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆจน <coughs> เพื่อนผมที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะมันกลัวเมียขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ใช่ครับทีเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งครับ ช่างชัยเนี่ย มาแล้วแบบเหมือน หัวแตก เบ้าตาก็บวม พ่อค้าก็เลยถามว่าช่างชัยไปโดนอะไรมา ผมโดน หลานของเมียผมเนี่ยมันเอาขวดเหล้าฟาดหัวมาครับ
อุ๊ย
แตก แล้วผมก็ไปเย็บที่โรงพยาบาลแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมไม่เอาเรื่อง ก็คือเมียแกนะ ให้ท้ายลูกหลานในบ้านนั้น
ครับ
แล้วเวลาจะกินข้าวเนี่ยช่างชัยคนนี้ต้องนั่งแยกโต๊ะกินข้าวนะครับห้ามไปรวมกินข้าวกับกลุ่มภูเขานะครับญาติพี่น้องเขา
เออ
แล้วช่างชัยเป็นคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงดู ทั้ง 14-15 คนในนั้น
โอ้โฮ
นี่คือเรื่องแปลกมากครับ จนชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยลือว่า เมียของช่างชัยเนี่ยฝึกวิชาครูบากีใหญ่ครับพี่ตา
ครับ
จากลักษณะท่าทางตั้งแต่เป็นคนอายุ60แต่ดูแล้วมันไม่แก่ แล้วที่สำคัญคือ ช่างชัยเนี่ย หลงหัวปักหัวปั๊ม
อืม
เนื่องจากอายุห่างกันมากเขาก็ไม่มีลูกนะดังนั้นช่างชัยเนี่ยก็เปรียบเสมือนคนนอกที่เข้ามาอยู่อาศัย ครับทุกครั้งที่ช่างชัยเนี่ย มากินเหล้าที่ร้านจะมีบาดแผลมาเรื่อยๆเรื่องไม่มีอะไรมากครับแค่ไปตำหนิลูกหลานของเมียตัวเองนั่นแหละ
ครับ เออ
แค่นั้นเองแล้วลูกหลานก็ไปบอก เมียของช่างชัย แล้วช่างชัยก็บอกว่า ตีมันเลยประมาณนี้ครับ ซึ่งชาวบ้านก็มองว่าถ้าเป็นคนปกติคงไม่อยู่ละคงไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ช่างชัยก็มาที่ร้านอีกมาขอเซ็นเหล้าเซ็นเบียร์ พ่อค้าก็บอกว่าเอ้างวดงานก็เยอะ ทำงานแต่ละอย่างรับเหมาแต่ละครั้งเนี่ยได้เงินตั้งเยอะเงินไปไหน
อืม
ช่างชัยก็ตอบว่า เมียผมอะไปเบิกเงินล่วงหน้าแล้วครับ
อื
เบิกเงินสำรองก็เบิกเบิกค่างวดก็เบิกครับมันเหลือไว้ให้ผมอะติดตัวแค่นิดเดียว
ม ครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประจำ และจน <coughs> มีวันหนึ่งครับช่างชัยเนี่ย มาในสภาพที่แบบ ไม่ไหวแล้ว ลักษณะคือขับรถมาเลยขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่ร้านแล้วก็บอกว่าผมไม่ไหวแล้วป๋า ผมจะเลิกกับมันแล้ว เอ้าทำไมล่ะถึงจะเลิก มันเอาไม้กวาดมันเป็นด้ามไม้เอาไม้กวาดฟาดผมอะหักสองท่อนเลย
อืม โอ้โฮ
ด้วยความที่แบบช่างชัยกับ โมโหก็เลย รีบขับมอเตอร์ไซค์ออกจากร้านแล้วก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนก็เมาเลยครับเมาได้ที่ก็หลับฟุบคาวงเหล้า
ครับ
จังหวะประมาณสักตี 2อ่ะ จู่ๆช่างชัยลุกขึ้นมายืน เหมือนคนส่างเมาแล้วก็มองซ้ายมองขวาเพื่อนก็ถามว่าไปไหน
อืม
จะกลับบ้าน เฮ้ยมันดึกแล้วเมานั่งลงไม่เอาจะกลับบ้าน ลุกขึ้นมาปุ๊บหยิบมอไซค์ขับมอไซค์กลับบ้านไปหาเมียเลยครับ
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ว่าช่างชัยอ่ะแกโดน วิชาเนี่ยชาวบ้านทุกคนรู้ฮะแต่ช่างชัยไม่รู้
เออ ครับ
ครับ ทีเนี้ย หลังจากที่ช่างชัยเป็นอยู่แบบเนี้ย ชาวบ้านทุกคนเนี่ย ก็เลยรู้แล้วว่าเมียของช่างชัยเล่นวิชาครูบากีใหญ่ มันมีชาวบ้านคนหนึ่งเขาไม่เชื่อ เขาก็เลยไปท้าบอกว่าเฮ้ยถ้าแน่จริงอ่ะ แสดงให้ดูหน่อย ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ว่ากูจะยอมก้มหัวให้เลย
เออ
ผู้หญิงคนเนี้ยก็บอกว่าได้ถ้าเกิดอยากจะดู แต่ต้องเอาเงินมาให้ฉันก่อนนะตามจำนวนที่ฉันขอ ชาวบ้านผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าได้แกก็เอาเงินเนี่ย ไปให้ หลังจากที่แกดูครับแกเดินออกมาครับเหมือนคนสติไม่ดีอย่างจะ
เออ
เหมือนคนแบบ พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็เพ้อๆแล้วแกก็กลับไปบ้านหลังจากนั้น ไม่เกิน1 อาทิตย์เนี่ยคนเนี้ยตายครับพี่ตา
ครับ
ลักษณะอาการการตายเหมือน คนก่อนหน้านี้เลย มันยิ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความรู้สึกกลัวครับตอนเนี้ย มันยังหาสาเหตุ ไม่ได้และที่สำคัญคือ ทางเข้าหมู่บ้านมันจะเป็นทางโค้งเป็นทางโค้งแล้วจะมีทางสามแยก
เออ
ตรงทางสามแยกเนี้ย ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงมันจะเป็นบ้านของช่างไก่กับผู้หญิงคนนี้
ครับ
ซึ่งในวันน่ะซึ่งมันมีหลายครั้งที่ชาวบ้านขับรถผ่านไปแล้วไปเจอกับ หมาดำ2ตัววิ่งไล่กัดชาวบ้านตัวใหญ่ๆแล้วคนที่ประสบภัยแล้วมาเล่าให้ผมฟังก็คือ
อา
เมียของพ่อค้านี่แหละ
ครับ
ที่มาเล่าให้ฟัง แกบอกว่าขณะที่แกขับรถมาจากที่ทำงานประมาณสักทุ่มนึงเนี่ยแกเจอหมาดำ2ตัวใหญ่ๆ มันวิ่งเข้ามามันแบบเหมือนจะกระโดด กระชากแกให้ลงจากรถเลย
อืม
แกก็แบบขับรถด้วยความเร็วบึ่งเข้ามาจนมาถึงบ้านของตัวเอง ซึ่งเขาเชื่อว่าหมา2ตัวเนี้ยเป็นหมาที่ ผู้หญิงคนนี้เอาไว้เฝ้าบ้านครับ
อืม
หลังจากนี้นะครับก็คือตอนนี้ ช่างชัยเนี่ยแก เบอร์บางวันเนี่ยแกก็แบบเพ้อ พูดเหมือนคนไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยญาติพี่น้องของช่างชัยเนี่ย ก็เลยไม่เอาละ เริ่มกลัวผู้หญิงคนนี้ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาคือว่าพี่สาวของช่างชัยเนี่ยแกมีที่ดิน แล้วเป็นที่ดินมรดกไอ้เมียของช่างชัยแกก็อยากจะได้ที่แปลงนี้ แล้วแกก็บอกว่า ขายเอาแบ่งมาเอามาให้ช่างชัยซะ ญาติพี่น้องก็บอกว่า ไม่แบ่งถ้าแบ่งไปมันหมดแน่ๆผู้หญิงคนนี้ก็เลยขู่เมียของช่างชัยก็เลยขู่ว่าจะให้หรือไม่ให้ พี่สาวของช่างชัยเกิดความกลัวครับ
ครับ
ก็เลยประกาศต่อชาวบ้านเลยว่าถ้ากดกูตายนะแสดงว่า อีเนี่ยเอาปอบมากินกู
อืม
แล้วก็ไปแจ้งความด้วย ทีเนี้ยพอข่าวลือมันดังออกไปครับ ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เลยไม่กล้าที่จะไปคลุกคลีหรือว่าผ่านทางบ้านของผู้หญิงคนนี้ครับ
ครับ
หลังจากที่มีงานศพเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยไปงานศพเลยครับพี่ตา
ครับ
เพราะมันมีข้อห้ามว่าห้ามไปกินของงานศพมันมีข้อห้ามเยอะ
อืม
เขาไม่เคยไปแตะเลยแต่มีคนตายกี่คนเขาก็ไม่เคยไปแต่ที่แปลกคือถ้าเมื่อไหร่ที่ มีงานบวงสรวงมีงานลำ เช่นมีงานลำที่ลานพญานาค
อืม
แกจะไปลำแกจะแต่งตัวอย่างสวยแล้วแกก็จะไปลำไปบนของแกครับ
ครับ
ทุกวันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านเลยพี่ตา
อา
แล้วทุกวันนี้ทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านก็เริ่มหวาดกลัวครับพี่ตา
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยัง มี
ยังอยู่ครับพี่ตายังอยู่แล้วที่สำคัญคือตอนนี้
อื้อฮือ
ชุมชนที่เป็นคนคริสต์เนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
เอาผ้ายันอะไรมีผ้ายันอะไรมีเอาไปติดไว้ที่บ้านหมดเลยครับตอนนี้
เออ
แล้ว เมื่อตอนสักประมาณบ่าย 2วันนี้ผมก็แวะไปทานข้าวที่หมู่บ้านที่มา
ครับ เออ
ผมก็ถามว่าเป็นไงล่ะครับตอนนี้ งานศพยังมีอยู่ไหมครับเขาก็บอกว่า ยังมีอยู่ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งผมจะบอกว่า ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปจบที่ศพไหน
นั่นน่ะสิ นี่คือคำถามที่ผมจะถามจารย์ธีเหมือนกันว่า แล้วมันจะจบตรงไหนอะ
มันต้องมีแมตช์2นะครับกีตาร์
มันต้องมี
ใช่ครับคือณตอนนี้มันจะสิ้นเดือนแล้วผมยังสรุปไม่ได้คือตอนนี้มัน12 รายไปแล้ว
คือเอาจริงๆอะตอนนี้มันเหมือนกับว่าจารย์ธีเล่าคือจุดกำเนิด อันนี้เลยนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด12ศพแล้วอะ
แล้ว ใช่ครับมันเหลืออีกแค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะหมดเดือนแล้วเนี่ยมันมีวี่แววว่ามันจะไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดคนที่ฝึกวิชานี้นะครับเขามีความสามารถในการเสกปอบสิงใครก็ได้ครับนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะเขาเสกสิงได้หมดครับ
เออ
คือผมก็พยายามจะไม่พูดกับเพื่อนที่อยู่ในบริเวณนั้นเพราะว่าบ้านพ่อค้ากับบ้านในหมู่บ้านมันก็ไม่ไกลกันแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปถึงบ้านพ่อค้าเนี่ยมันก็ต้องผ่านโค้งตรงที่โดนหมาสองตัวนั้นไล่ด้วย
ครับ
ผมก็เลยต้องออกมาเล่าข้างนอกครับเพราะว่าผมก็ยังไม่อยากจะเป็นเรื่องเล่าเนาะ
อาจารย์ธี
ผมอาจจะโดน
ถ้าปัจจุบันนี้ยังอยู่เงี้ยผมอยากไม่รู้อาจารย์ธีได้ถามเพื่อนอาจารย์ธีหรือเปล่าว่าสภาพแวดล้อมในบริเวณนั้นน่ะคือหมายถึงว่าเขาก็คงจะเงียบไม่พูดไม่จากับบ้านหลังนี้เลยถูกไหม
ครับ ไม่พูดเลยครับก็ส่วนมากแล้วผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่ออกจากบ้านเลย
อยู่แต่ในบ้านเหรอ
อยู่แต่ในบ้านครับเขาจะไม่ออกจากบ้านเขาจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือ ไปเก็บเงิน ค่างวดงานกับ ของอาสามีแกอย่างเดียว
นั่นคือจะมีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนนี้ก็คือการที่จะเอาเงิน ไป
ใช่ครับถ้าเกิดคนใช่ครับ
เออเออ
ถ้าเกิดคนไหนอยากเจอเนี่ย ส่วนมากก็ ต้องผ่านไปที่บ้านแกซึ่งส่วนมากแล้วไม่มีใครอยากผ่านไปบ้านแก เพราะถนนทางเข้าบ้านแกตรงทางโค้งมันน่ากลัวมันมีป่าแล้วก็มันเป็นถนนลูกรังเข้าไป
แล้ว แล้ว
ด้วย
สมาชิกที่อยู่ในบ้านของพี่เขาก็ยังอยู่กันหมด
ยังอยู่ครับ
งานการไม่ทำแต่มีเงินเนี่ยเนาะเออ
งานการไม่ทำครับ ใช่ครับเพราะว่าช่างไก่รับเหมาแต่ละรอบเลยได้เป็นแสนนะพี่ตา
แล้วพี่ช่างไก่คนนี้
เป็นคนมีตังค์นี่แหละ
เออแล้วพี่ช่างไก่ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
โอ้โฮแล้วนี่มันคือสัปดาห์สุดท้ายถูกไหมจารย์ธี
ใช่ครับใช่ใช่คือที่ผมกำลังสงสัยว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คือญาติพี่น้องไม่เอาละก็คือปล่อยไปเลย
ครับ
ครับก็คือปล่อยไปเพราะว่าเขากลัวแล้วไงเขาไม่อยากเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนี้
โอ้โฮ
เนื่องจากชุมชนเนี้ยเป็นชุมชนที่เขานับถือคริสต์ไงเรื่องมันก็เลยเงียบไง มันไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่โต
ผมอย่างงี้ได้ไหมจารย์ธีคือโอเค ในเมื่อชุมชนนั้นน่ะเป็นศาสนาคริสต์แต่ว่า
ครับ
มันมีคนตายอะ ผมอะกลับมองว่าผมมองเรื่องข้ามศาสนาเลยจารย์ธี คำความหมายของผมคือเฮ้ยมันต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ที่มันต้องมีคนตายเกิดขึ้นสิ
ครับ มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ
ใช่ไงอาจารย์ธี ผมถึงบอกว่าเฮ้ยมันต้องไม่ควรมีคนตายไง
ผมเนี่ยเห็นสภาพของชาวบ้านเนี่ย เปิดเสียงงานเนี่ยแล้วมีเสียงสวดเนี่ย เห็นชาวบ้านแต่ละคนเนี่ยเขาแบบเขาอยู่ด้วยความกลัวครับตอนนี้
ผม อื้อฮือ
คือไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะไปพึ่งใครมาปราบแล้วครับคือเรารู้ว่าคนนี้เป็นแต่เราไม่มีอะไรจะไปปักปำว่าคนนี้เป็น
เออ นั่นน่ะสิ เรา
ครับแล้ววิชา
ไม่รู้จะไปจัดการกับเขายังไงอะ
เนี้ยมันเป็นวิชาที่แบบสุดนะครับหมายความว่าคนที่ฝึกวิชาเนี้ย มันสามารถเสกปอบไปหาใครก็ได้แล้วคือถ้าเกิดมาขนาดนี้เนี่ย แล้วฐานะทางบ้านก็ไม่ได้แบบเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็คือทุกคนนี่รู้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
ครับ
ครับ
โอ้โฮ เขายอมแลกกับตัวเขาเองเลยนะ
ไม่
กับการที่เขาจะเป็นปอบอะ
ครับ มันต้องเลี้ยงดูคนอีกหลายคนแล้ว ผมเชื่อว่าเขายอมแลกแล้ววิชาเนี้ย มันผมไม่คิดว่ามันจะมีแต่มันก็ยังมี
เออ อาจารย์ธี
มันก็เลยเป็นที่มาของวิชาครูบากีใหญ่นี่แหละครับ
ผมต้องรบกวนอาจารย์ธีแบบนี้เลยครับว่า สัปดาห์หน้าผมต้องรบกวนอาจารย์ธีมาอัปเดต เรื่องนี้หน่อย
อัปเดตเลยครับอาจารย์เดี๋ยว อาจจะมีข้อมูลให้ครับแต่อาจจะไม่เยอะเพราะเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วน
ใช่ๆผมเข้าใจ
แล้วมันเป็นเรื่อง และเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งได้รับฟังมาเมื่อไม่นานแล้วก็พยายามจะบีฟให้ทุกคนได้เห็นภาพตามว่าสตอรี่มันเป็นยังไงครับ
เออ ผมเองผม
และทุกวันนี้ ทุกครั้งที่ผมเข้าไปในพื้นที่อ่ะผมจะไม่พูดเรื่องนี้ ผมกลัวเขาได้ยินเหมือนกัน
คือจะไม่พูดเรื่องนี้จะไม่เอ่ยถึงอะไรเลยเพราะว่ามีคุณผู้ฟังคนหนึ่งครับคุณ SLPJ ส่งข้อความมาบอกว่า แล้วหมายถึงอาจารย์ธีอะแล้วที่อาจารย์ธีมาเล่าเขาจะไม่รู้เหรออาจารย์ธีบอกว่าก็ไปถึงพื้นที่ตรงนั้นอาจารย์ธีก็จะไม่พูดเรื่องนี้เลย
ผมตอนนี้ผมกับพื้นที่นั้นผมออกมาไกลแล้วครับ
ครับ
ผมออกมาไกลแล้วแล้วก็ผมคิดว่า เขาน่าจะไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้เอ่ยว่าอยู่ตรงที่ไหน
อา ใช่ๆเขาอาจจะไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราไม่ได้เอ่ยไง
ครับผมพยายาม เลี่ยง ไม่บอกว่าสถานที่ไหนครับ
โอ้โฮมันปัจจุบันทันด่วนมากๆแล้วก็มันยังเกิดขึ้นอยู่ตอนเนี้ยคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
คือที่ผมบอกที่ผมรบกวนอาจารย์ธีว่าสัปดาห์หน้ามาอัปเดตหน่อยคือผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้อยากรู้จำนวนที่มันเพิ่มเติมอะแต่ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีใครไหมอะที่แบบ ไปจัดการเรื่องนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ธี
ก็เดี๋ยวจะพยายามนะครับท่านผู้ฟังก็เดี๋ยวจะลอง เข้าไปในพื้นที่แล้วลองเก็บข้อมูลเชิงลึกดูเขาน่าจะมีวิธีการป้องกันอยู่ครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าไปเอายันมาติดแต่ผมไม่ทราบว่ายันที่เอามาติดเป็นของใคร
เออ ผมนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นอะอาจารย์ทีซึ่งมันเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาเรียกกันว่า ผีแม่ม่ายถูกไหม
ผีแม่ไม้ใช่ครับผีแม่ไม้เนี่ยผมเคยเล่าไปเลยเรื่องหนึ่ง
เออ
เรื่องผีแม่ไม้
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะวิธีการจัดการวิธีการป้องกันของชาวบ้านก็คือ เอาหุ่นเป็นหุ่นที่แบบทำมาด้วยตัวเองอะแล้วก็มีป้ายแขวนว่าบ้านนี้ไม่มีคนชื่อสอเสือกอไก่อะไรแบบเนี้ย เออผมเคยเห็น
ตัวผีแม่ไม้ครับมันเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือศาสนาเลยครับคือมันไม่มีพิธีกรรมใดๆและเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนด้วย
นั่นน่ะสิ
ครับมันอยู่ดีๆมันโผล่มาในจินตคติกับวัฒนธรรมแล้วทุกคนทำเหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือคำว่าผีแล้วครับ
โอ้โฮ ครับ
ผีแม่ไม้เนี่ยมันอยู่นอกเหนือคำว่าผีแล้วครับ
อื้อฮือมันเหมือนอยู่กับคนละ
พี่ตา
Multiverse อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
โอ๊ย
ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ
จริงๆ ได้ๆคือถ้าอาจารย์ทีมีโอกาสไปในพื้นที่นั้นรบกวนครับแต่ถ้าอาจารย์ทียังไม่ได้ไปหรือว่าจะอาจารย์จะสอบถามคนในพื้นที่ด้วยการจะโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามีข้อมูลอัปเดตผมรบกวนอาจารย์ทีด้วยนะ
ได้ครับพี่ตาได้ครับ
โอ้โฮผม <tsk> คือ
วันนี้ มันปิดจบไม่ได้ผมก็เลย
ถูกถูก
พยายามจะพูดว่าเรื่องนี้มันปิดจบไม่ได้เพราะมันเกิดปัจจุบันทันด่วนนะครับผู้ฟัง
ใช่มันยังจบไม่ได้เพราะว่ามันยังเกิดขึ้นอยู่ไง <sighs> โอเคครับอาจารย์ทีขอบคุณมากๆครับที่เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกอาจารย์ถ้าเกิดสมมุติว่าอาจารย์มีข้อมูลอัปเดตอะไรต่างๆผมรอฟัง
ได้ครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็รอฟังเหมือนกัน
ได้ครับ ครับผม
เนาะอาจารย์ทีก่อนวางสายครับฝากช่องทางในการติดตามหน่อย
ครับ ครับก็ Facebook ครับเรื่องเล่าอาจารย์ทีครับแล้วก็
ครับ
สถาบันสอนพิเศษ ไอสมายนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากถึงลูกศิษย์ของอาจารย์ทีทุกคนด้วยนะครับ
ได้เลย
ครับ
แล้วก็
ขอบคุณครับพี่ต้า
อาจารย์ทีบอกลูกศิษย์นะบอกว่าให้มาฟังคืนเผาผี Ghost Night เยอะๆนะ
โอ้โหลูกศิษย์ผมเข้ามาดูย้อนหลังให้หมดทุกคนเลยครับ
โอ้โฮขอบคุณมากๆครับอาจารย์ทีครับ แล้วก็อาจารย์ทีดูแลรักษาสุขภาพด้วยครั้งหน้าคุยกัน
ครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามฉัน